ฮัลโหลทุกคน วันนี้ Krukahkai เองจะมาตอบคำถามในเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะ เมื่อวันก่อนมีลูกศิษย์ถาม Krukahkai มาเหมือนกันว่า อยากที่จะลดน้ำหนัก เพราะว่าตัวเองเป็นเพิ่งคลอดลูกคลอดน้องได้2 ปี แล้วทีนี้น้ำหนักค้าง <laughs> วันนี้เราจะมาช่วยเหลือคนที่ เพิ่งจะคลอดน้องเนาะอาจจะเป็นคุณแม่มือใหม่คลอดได้2 เดือน3 เดือนหรือปี2 ปีวันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาให้สำหรับสาวๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักน้ำหนักไม่ลงเนาะหลังคลอดเนาะวันนี้เราจะต้องทำการเข้าใจก่อนว่า น้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นก็คือมันเกิดจากการที่เราสะสมไขมันมาก่อนหน้านั้น แล้วพอเราท้องใช่ไหมพอเราท้องเสร็จเรามีน้องใช่ไหมเราก็เกิดการบำรุง เมื่อเกิดการบำรุงน้องขึ้นมาเสร็จแล้วพอเราคลอดเสร็จ น้ำหนักไม่ได้ไปกับลูกนะคะทุกคนน้ำหนักกองกันอยู่ที่คุณแม่ใช่ไหม <laughs> Krukahkai เองก็มีปัญหาเรื่องนี้เนาะเพราะว่า Krukahkai เองก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเหมือนกันก็ตอนคลอดก็น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าไขมันมันเยอะฉะนั้นเราต้องมาทำการ ลดไขมันตรงช่วงนี้ก่อนเราต้องทำการเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือจากที่เราสะสมมาก่อนหน้านั้นสะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรามีน้องแล้วเราก็บำรุงเขาพอบำรุงเสร็จแล้วพอเราคลอดเสร็จ สิ่งที่เราบำรุงไปอ่ะเขาไม่ได้ไปกับน้องหมดไงทุกคนมันยังสะสมอยู่กับตัวคุณแม่ใช่ไหมทีนี้ที่เราจะมาแก้ไขปัญหาให้ก็คือเราจะต้องทำการดีท็อกก่อนดีท็อกลำไส้ถ้าอยากที่จะลดน้ำหนักให้มันลงไวเนาะเราจะต้องทำการดีท็อกก่อนเพราะว่าตั้งแต่เรา อายุยังน้อยๆจนมาอายุจน30 40 50แล้วเราไม่เคยทำการดีท็อกเพราะฉะนั้นมันเกิดการสะสมมาระยะเวลายาวนานมากเลยต่อให้วันนี้คุณบอกว่าคุณไม่ได้กินอะไรเยอะแยะไม่ได้กินของไม่ได้กินอะไรเยอะแต่ว่ามันเกิดการสะสมก่อนหน้านั้นไงนึกออกไหม มันเกิดการสะสมก่อนหน้านั้นมันทำให้เกิดการที่แบบ เติมไปเรื่อยๆเติมไปด้วยโดยที่คุณไม่เคยเอาออกเลยไงทีนี้เราต้องมาทำการดีท็อกคือต้องเอาส่วนที่มันสะสมตรงนั้นเนี่ยเอาออกก็คือต้องทำการดีท็อกถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยดีท็อกร่างกายเลยคุณจะต้องทำการดีท็อกก่อนถ้าคุณอยากที่จะลดน้ำหนักอยากที่จะลดไขมันส่วนเกินออก จะต้องทำการดีท็อกก่อนทุกคนถ้าคุณไม่ดีท็อกอ่ะคุณก็ยังไม่สามารถแบบลดไขมันได้เนาะเมื่อคุณทำการดีท็อกเอาสิ่งสารพิษตกค้างในร่างกายออกเอาไขมันออกเราเอาออกแล้วดีท็อกเสร็จแล้วเราก็จะต้องเติมกล้ามเนื้อลงไปเติมสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือพวกผักผลไม้ที่มีกล้ามเนื้อที่มีโปรตีนเยอะๆเข้าไปเสริมไปเพิ่ม ให้ระบบร่างกายเราทำงานดีขึ้นแล้วก็ระบบลำไส้เราทำงานปกติขึ้นทำงานดีขึ้นก็จะช่วย burn เราได้เยอะขึ้น นี่แหละคือสาเหตุค่ะทุกคนเราจะมาช่วยกันคือคุณต้องทำการดีท็อกพอดีท็อกเสร็จคุณก็จะต้องเลือกอาหารการกินด้วยถ้าคุณจะกินแบบ ปกติเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะทุกคน คุณจะต้องรู้ด้วยว่าสารอาหารตัวไหนที่มีประโยชน์ที่มีโปรตีนเยอะๆ เราต้องเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆ เรางดไขมันก่อนช่วงนี้ลดของหวานลดผลไม้ลดหวาน ลดขนมปังลดแป้งลดข้าวอะไรที่มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการร่างกายเกิดการอักเสบอะแล้วก็พวกอาหารแปรรูปทั้งหลายต้องงดไปก่อนนะทุกคนที่จะต้องกินให้ได้เยอะๆก็คือกินผักผลไม้ให้ได้เยอะๆกินโปรตีนให้ได้เยอะอย่างเช่นไข่ต้มหากินง่ายที่สุดแล้วทุกคนโปรตีนเยอะด้วยเนาะวันนี้ถ้าใคร Krukahkai เองมีตัวช่วยคือตัวดีท็อกตัวรูมไฟเบอรี่นะคะทุกคนเนาะใครอยากได้ใครสนใจตัวดีท็อกรูมไฟเบอรี่ของบริษัทดีไอคอนคือที่หนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะขายดีหนักมากตอนนี้ Krukahkai เองก็ จากที่น้ำหนัก60ก็ลดมาเหลืออยู่45กิโลนะคะทุกคนจากการดีท็อกร่างกายนี่แหละแล้วก็มีทีมแพทย์ดูแลเราด้วยนะคะเป็นพี่หมอหนิงนะคะทุกคนเนาะเภสัชประจำบริษัทดีไอคอนให้การดูแล Krukahkai ตั้งแต่เริ่มลดนะคะทุกคน จนทุกวันนี้ก็ลดมาอยู่40กว่าๆแล้วเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเองทุกวันเพิ่มโปรตีนให้กับตัวเองทุกวันด้วยเพราะเรามีเภสัชกรประจำตัวอยู่แล้วเรารู้แล้วว่า อาหารประเภทไหนที่กินแล้วมีประโยชน์อาหารประเภทไหนที่กินแล้วได้สารอาหารครบได้โปรตีนครบได้สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับร่างกายเนาะ ต้องดีท็อก Krukahkai เองมีตัวดีท็อกอยู่นะคะทุกคนเนาะตอนนี้ขายดีหนักมากตอนนี้ Krukahkai เองก็สินค้าหมดแต่ไม่เป็นไร Krukahkai สามารถเอาเข้าบริษัทได้และให้บริษัทเป็นคนส่งได้นะคะทุกคนเนาะถ้าใครสนใจตัวดีท็อกรูมไฟเบอรี่ของเรากล่องละ590 บาท 590 บาทมี14ซองได้ครึ่งเดือนถ้านี้อยากที่จะลดให้โปร1เดือนไปเลยก็คือ2กล่องแล้ว Krukahkai เองก็จะมีตัวรูมคอฟฟี่เนาะตัวที่ช่วย burn block burn build boost detox ให้ด้วยนี่ทานคู่กันนะคะทุกคนจะเห็นผลไวมากเลยค่ะทุกคน Krukahkai เองในระยะเวลา6เดือน Krukahkai ลดไป15กิโลนะคะทุกคน เห็นผลไวถ้าใครสนใจอะไรแบบนั้นก็สามารถทักที่คอมเมนต์ทักที่ข้อความหรือไม่ก็จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทุกคน Krukahkai ยินดีให้คำแนะนำสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดใหม่ๆคุณแม่ลูกอ่อนทั้งหลายแหละที่อยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลเร็วผลดี คุณต้องปรับที่วิธีการกินก่อนเนาะต้องมาดีท็อกร่างกายกันก่อนเนาะใครสนใจอะไรแบบนั้นก็สามารถทักหลังบ้านมาได้นะคะทุกคน Krukahkai ยินดีให้คำแนะนำเพราะ Krukahkai เองก็เป็นหนึ่งคนนั้นที่เคยอ้วนมาก่อนอ้วนหลังคลอดมาก่อนเนาะเป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่ด้วยกันคุณแม่ลูกอ่อนทั้งหลายแหล่นะคะทุกคนวันนี้ Krukahkai ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ